วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านขอนแก่นนะครับ ไปดูกันเลยครับครับไปกันดูกันครับ สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ก็รีวิวบ้าน
เราจะรีวิวตรงไหนดี ว้าว เราจะรีวิวตรงไหนก่อนครับ
ตรงนั้นก่อนค่อยชั้นบนค่อยรอบบ้าน
นี่ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีดอกไม้นะครับ ผมจุ๊บคน
บ้านเพิ่งสร้างใหม่
ละมาในนี้บ้านเพิ่งสร้างใหม่นะครับไปไปดูชั้นบนต่อ
แต่ว่ารกไปหน่อย เพื่อนไม่ต้องก้าวแบบนั้นต้องก้าวแบบนี้
มา โอ้ ชั้นบนก็จะมีแบบห้องนอนนะครับ ไปดูครับ โอ้ สวย ห้องต่อไป
ห้องน้ำนะครับ
ไปเอาเปิด นี่ ห้องอ่ะ อันนี้ห้องน้ำครับ ไปห้องต่อไป ยังไม่เปิด
ห้องอาผมนะครับ
อันนี้ห้ามไปเปิดนะครับ เพราะว่ามีลุงเขานอนอยู่ เข้าไปกันครับ โอ้ อันนี้มีพระ อันนี้มีพระด้วย
แถมมีจิ้งจกด้วยครับ
สาธุ นี่ครับไป คราวนี้ไปดูรอบๆบ้านนะครับ ไปครับ ไปดูรอบบ้านนะครับ อันนี้ลูกบอลผมเองครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกบอลนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวคนนะครับ ลูกบอล ไปครับ เท้าผมใส่อันนี้นะครับ เวอร์คัมเดี๋ยวผมใส่ครับ แป๊บหนึ่งครับ รองเท้าเสร็จแล้วครับ ไปไปดูกัน ปะเพื่อน นี่ครับ รั้วบ้าน อันนั้นก็คือบ้านตาผมนะครับ นี่ครับ แต่ว่าบ้านนี้ก็ดูรกนิดนึง แต่ว่าเพิ่งสร้างใหม่ใน ในนั้นคือคอก คอกวัวคอกควาย คอกหมูนะครับ หมูอูดอูดครับ นั่นแหละเพื่อน ไปดูกันครับ โอ้รอบ นี่อันนั้นคือสื่ออะอะไรนะเพื่อน ตรงนั้นอะ
ตะกแตนเพื่อน
ตรงนั้นคือตั๊กแตน
ไม่พาไปด้วย
อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับ มีเสียงเพลงแล้วครับ เพื่อนเต้นให้ดูหน่อย เพื่อนเต้นให้ดูหน่อย บ้านผมมีหมาเลี้ยงด้วยนะครับ โอ้ดู โอ้เต็มเลยครับ
ตั๊กแตนครับ
ตั๊กแตนเต็มครับ ป่ะครับ แล้ว โอเคครับ นี่คือ ตรงนี้คือที่ที่ผมจะมาเล่นบอลทุกครั้งนะครับ อันนี้คือเปนอน เปนอนนะครับ ก็จบแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพารีวิวบ้านทั่วแล้วครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
บ๊ายบายครับ
ไปครับ